ถ้าพูดถึงแฟรนไชส์หนังแอคชั่นที่ผู้ชมผูกพันมานาน ชื่อของ Fast and Furious ต้องขึ้นมาเป็นอันดับแรก ๆ อย่างแน่นอน และสิ่งที่ทำให้หนังชุดนี้เป็นที่รักและจดจำไม่ใช่แค่ฉากแอคชั่นสุดระห่ำหรือคำว่าครอบครัวที่ทรงพลัง แต่มันคือรถยนต์ครับ รถในจักรวาล Fast ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ ไม่ใช่แค่อุปกรณ์ประกอบฉาก แต่มันคือตัวละคร คือจิตวิญญาณ และเป็นสัญลักษณ์แทนตัวตนของตัวละครที่ขับมัน ในวันนี้เราจะไม่ได้มาจัดอันดับว่าใครเจ๋งกว่าใคร แต่เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปเปิดอู่ในตำนานของ The Fast Saga กันอีกครั้ง เราได้คัดเลือกรถเด่นๆ มาทั้งหมด 20 คัน จากภาคต่างๆ เรียงตามไทม์ไลน์มาเล่าให้ฟังกัน ถ้าพร้อมแล้ว รัดเข็มขัดให้แน่น แล้วเหยียบคันเร่งตามมาเลยครับ รถ iconic จากภาคแรก The Fast and the Furious ในปี 2001 รถคันแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ Dodge Charger RT ปี 1970 ของดอม เป็นรถที่เหมือนพระเอกอีกคันของเรื่อง สัญลักษณ์ของโดมินิก ทอเรโต เป็นมรดกจากพ่อของเขา สำหรับสเปค standard คือเครื่องยนต์ 440 Magnum V8 7.2 ลิตร มีกำลังประมาณ 375 แรงม้า เป็น muscle car ที่ทรงพลังที่สุดในยุคนั้น แต่ดอมบอกว่าพ่อของเขาสร้างขึ้นมาให้มีกำลังถึง 900 แรงม้า ติดตั้ง supercharger ขนาดใหญ่ที่โผล่พ้นฝากระโปรง ที่เด่นจนกลายเป็นภาพจำของรถคันนี้ ฉากสุดท้ายที่แข่งกับซูปราของไบรอันและยกล้อโชว์พลังดิบเถื่อน คือฉาก iconic ฉากหนึ่งของแฟรนไชส์นี้ คันต่อมา Toyota Supra MK4 ของไบรอัน รถที่ไบรอันสร้างขึ้นมาจากซาก เพื่อจะชดใช้หนี้รถ 10 วิให้กับดอม และกลายเป็นตำนานรถ JDM ที่ราคาพุ่งกระฉูดในโลกความเป็นจริง สเปคจากโรงงานจะติดตั้งเครื่องยนต์ 2JZ GTE Twin Turbo 3 ลิตร 6 สูบเรียง มีแรงม้าประมาณ 320 จุดเด่นของรถคันนี้คือเครื่องยนต์ 2JZ ที่ทนทานและ modify ต่อได้ง่ายมาก ในหนังจะมาในสีส้ม พร้อมลวดลาย Nuclear Gladiator ที่ออกแบบโดยทรอยลี ติดตั้ง Nitrous Oxide System หรือ NOS เพื่อเพิ่มกำลัง เป็นรถที่พิสูจน์ฝีมือการเป็น tuner ของไบรอัน และเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่แท้จริงระหว่างเขากับดอม คันที่ 3 Mitsubishi Eclipse ปี 1995 รถคันแรกที่เราเห็นไบรอันใช้ในฐานะ spy เพื่อแทรกซึมเข้าแก๊งของดอม สีเขียวมะนาวสดใสคือภาพจำ สเปค standard ในรุ่น GSX มาพร้อมเครื่องยนต์ 4G 63T Turbo ขนาด 2 ลิตร 4 สูบ 210 แรงม้า ขับเคลื่อน 4 ล้อ แม้ในหนังจะบอกไว้ว่ามันแรงมาก แต่สุดท้ายก็พังยับเยินเพราะโดนคนของจอห์นนี่ทรานยิงถัง NOS เป็นรถที่เปิดตัว character ของไบรอันในโลกของ street racing ได้อย่างชัดเจน ต่อมาที่ภาค Too Fast Too Furious ในปี 2003 คันนี้คือหนึ่งในที่สุดของจักรวาล Fast Nissan Skyline GTR R34 ภาคนี้เปิดตัวไบรอันในมาดใหม่ที่ไมอามี่พร้อมกับรถคู่ใจคันใหม่ที่กลายเป็นตำนานบทต่อไป Skyline R34 สีเงินคาดน้ำเงิน สเปคเดิมๆจากโรงงานจะใช้เครื่องยนต์ RB26 DETT Twin Turbo 2.6 ลิตร 6 สูบเรียง 276 แรงม้า ซึ่งระบุไว้ตามกฎหมายญี่ปุ่น แต่จริงๆ แล้วมีมากกว่านั้นนะครับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Altezza ETS Pro นี่คือรถส่วนตัวของ Paul Walker จริงๆ ที่ถูกนำมาใช้ในหนัง ฉากเปิดตัวที่กระโดดข้ามสะพาน คือหนึ่งในฉากที่น่าจดจำที่สุดของแฟรนไชส์ R34 คือตำนานของวัฒนธรรม JDM ที่เป็นตำนานอย่างแท้จริง คันต่อมา Honda S 2000 ของซูกิ รถสีชมพูจี๊ดจ๊าดพร้อมลายกราฟิกที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ซูกิกลายเป็นตัวละครหญิงที่โดดเด่นและน่าจดจำ ใช้เครื่องยนต์ F20C 2 ลิตร 4 สูบ VTEC ประมาณ 240 แรงม้า ที่ลากรอบได้ถึง 9,000 รอบ ในหนังจะตกแต่งด้วย body kit ของ Veilside Millennium ส่งเสริมให้ตัวละครซูกิเป็นตัวแทนของนักแข่งหญิงที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่ฝีมือการขับก็ไม่ธรรมดา เห็นได้จากฉากกระโดดสะพานตามไบรอันมาติดๆ ต่อกันที่ภาคโตเกียวดริฟต์ Mazda RX-7 Veilside Fortune ของฮาน รถที่ได้ชื่อว่าเป็นโมนาลิซาแห่งโลกของการดริฟต์ทำสีส้มดำ พร้อมชุดแต่ง wide body ที่ทำให้มันดูเหมือนรถ concept car มากกว่ารถ production ในรุ่นปกติจะมาพร้อมกับเครื่องโรตารี่เทอร์โบคู่ในตำนาน ให้แรงม้าประมาณ 252 ในหนังใช้ชุดแต่ง Veilside Fortune 7 ซึ่งเป็นชุดแต่งที่มีราคาสูงและหายากมากในปัจจุบัน เป็นรถที่แสดงถึงสไตล์และปรัชญาของฮาน ที่ใช้ชีวิตแบบ One Last Ride อยู่เสมอ และฉากสุดท้ายของรถคันนี้ก็กลายเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญของแฟรนไชส์ คันที่ 7 Ford Mustang Fastback ปี 1967 เมื่อ Muscle Car แบบอเมริกัน ถูกปลูกถ่ายหัวใจ JDM เพื่อใช้ในการดริฟต์นี่คือการผสมผสานวัฒนธรรมที่ลงตัว แต่เดิมแล้วรถรุ่นนี้จะใช้เครื่อง V8 เดิมๆ ตามสไตล์อเมริกันยุค 60 แต่ในหนัง รถคันนี้ถูกวางเครื่องยนต์ RB26 DETT จาก Nissan Silvia S15 ซึ่งในเรื่องบอกว่ามาจาก Skyline ของพ่อชอน เป็นรถที่ชอนใช้แข่งกับ DK ในฉากสุดท้ายบนภูเขา พิสูจน์ได้เห็นว่าสไตล์การขับขี่สำคัญกว่าตัวรถ คันต่อมา Mitsubishi Lancer Evolution 9 รถคันแรกที่ฮานมอบให้ชอนเพื่อฝึกดริฟต์และเป็นรถที่ทำให้ชอนได้เรียนรู้พื้นฐานของการควบคุมรถในโตเกียว Evo 9 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4G63T MIVEC Turbo 2 ลิตร มีกำลังประมาณ 286 แรงม้า ในหนังรถคันนี้ถูกดัดแปลงจากระบบขับเคลื่อน 4 ล้อให้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังเพื่อให้เหมาะกับการดริฟต์ Fast and Furious ปี 2009 คันที่ 9 เป็น muscle car สีดำสนิทที่ดูดุดันและลึกลับ Buick Grand National GNX ปี 1987 รถเปิดตัวของดอมในภาคที่ 4 ที่ใช้ในการปล้นรถบรรทุกน้ำมัน ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ 3.8 ลิตร V6 แรงม้าจากโรงงานจะมีประมาณ 276 แรงม้า แต่ว่ากันว่าแรงกว่านั้นเยอะ ถือเป็นรถที่เร็วที่สุดของอเมริกาในยุคนั้น มีฉายาว่า Darth Vader Car ฉากขับถอยหลังด้วยความเร็วสูงของดอม ถือเป็นฉากเปิดที่น่าจดจำ คันที่ 10 Chevrolet Camaro F-Bomb รถที่ดอมสร้างขึ้นมาเพื่อแข่งกับฟีนิกซ์ในตอนท้าย นับเป็น project car จากนิตยสาร Hot Rod ในชีวิตจริง รถคันนี้เป็นรถ custom เต็มรูปแบบ ใช้เครื่องยนต์ twin turbo V8 ที่ให้กำลังสูงถึง 1,500 แรงม้า สีเขียวทหารแบบด้าน ดูโหดและดิบเถื่อน Fast Five ในปี 2011 คันที่ 11 Gurkha LAPV รถหุ้มเกราะทางทหารที่ทีมของฮอปใช้ เป็นจุดเริ่มต้นของการยกระดับสเกลหนัง จากการแข่งรถข้างถนนไปสู่การปล้นระดับชาติ ใช้เครื่องยนต์ V8 Turbo Diesel ขนาด 6.7 ลิตร เครื่องแรงแต่น้ำหนักก็มากถึงประมาณ 8.6 ตัน แสดงให้เห็นถึงความทรงพลังและน่าเกรงขามของทีม DSS ของฮอป ยิ่งในฉากที่พุ่งทะลุกำแพงตอนไล่ล่าดอมกับไบรอัน คือการเปิดตัวที่สมศักดิ์ศรี คันที่ 12 Dodge Charger SRT8 รถคู่แฝดสีดำด้านที่ใช้ในภารกิจลากตู้เซฟไปทั่วเมือง นี่คือหนึ่งในฉากไล่ล่าที่ยิ่งใหญ่และทำลายล้างที่สุดในประวัติศาสตร์แฟรนไชส์ สเปค standard ก็แรงมากแล้ว กับเครื่องยนต์ 6.4 ลิตร V8 ให้แรงม้าประมาณ 470 แรงม้า ถูก modify ให้แข็งแรงขึ้นเพื่อรับแรงกระชากจากตู้เซฟหนัก 10 ตัน เป็นรถที่ใช้โชว์ทักษะการขับขี่ประสานงานระดับเทพของดอมกับไบรอัน ที่ใช้ตู้เซฟเป็นอาวุธฟาดฟันรถตำรวจ Fast and Furious 6 คันที่ 13 Jensen Interceptor ปี 1969 ของเลตตี้ เป็นสปอร์ตคลาสสิกจากอังกฤษสีเทาด้าน รถซิ่งจากอังกฤษ แต่ใช้เครื่องยนต์ Chrysler V8 จากอเมริกา ที่เลตตี้ซึ่งความจำเสื่อมเลือกใช้ สะท้อนตัวตนที่ยังคงแข็งแกร่งและรักความเร็ว เป็นรถที่ใช้แข่งกับดอมในลอนดอน ซึ่งเป็นฉากที่พยายามฟื้นความทรงจำผ่านการแข่งรถ คันที่ 14 Flip Car ของโอเวนชอว์รถที่ออกแบบมาเพื่อสร้างความหายนะโดยเฉพาะ เป็นเหมือนอาวุธสงครามบนท้องถนนมากกว่ารถแข่ง สร้างขึ้นมาเพื่อหนังโดยเฉพาะ มีโครงสร้างด้านหน้าที่เป็นทางลาด สามารถดีดรถคันอื่นให้ลอยกลางอากาศได้ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ LS3 V8 ให้กำลังสูงถึง 500 แรงม้า Furious 7 คันที่ 15 W Motor Lykan Hypersport อภิมหารถยนต์หายากจากตะวันออกกลาง มีเพียง 7 คันในโลก นี่คือรถที่แพงที่สุดที่เคยปรากฏในแฟรนไชส์ ใช้เครื่องยนต์ 3.7 ลิตร Twin Turbo Flat Six จาก Ruf มีกำลังถึง 780 แรงม้า ตั้งราคาขายไว้ที่ 3.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ฉากที่ดอมขับคันนี้พุ่งทะลุตึก Etihad Tower 3 ตึกในอาบูดาบี คือฉากที่เหนือจินตนาการและบ้าคลั่งที่สุดฉากหนึ่งของวงการหนัง คันที่ 16 Dodge Charger RT Off-Road เมื่อต้องทำภารกิจบนภูเขา Charger คู่ใจของดอม ก็ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นออฟโรดสุดโหด ถูกนำมายกสูง ใส่ยางออฟโรดขนาดใหญ่ ติดตั้งช่วงล่างแบบพิเศษ เป็นรถที่ดอมใช้ในฉากปล่อยรถจากเครื่องบิน และใช้มันปกป้องแรมซี่จากการไล่ล่าของเดคคาร์ดชอ คันที่ 17 Toyota Supra MK4 ปี 1995 สีขาว มันคือรถที่ใช้ในฉากสุดท้ายเพื่ออำลาพอล วอลเกอร์ และตัวละครไบรอัน โอคอนเนอร์ เป็นซูปราสีขาวที่เป็นรถส่วนตัวของพอล วอลเกอร์จริงๆ ฉากที่ดอมและไบรอันขับรถขนาบข้างกันบนท้องถนน ก่อนที่จะเจอทางแยกพร้อมกับเพลง See You Again คือฉากจบที่สวยงามฉากหนึ่งในโลกภาพยนตร์ The Fate of the Furious ปี 2017 คันที่ 18 Chevrolet Corvette C2 Stingray รถคลาสสิกสีแดงเพลิงที่เลตตี้ใช้แข่งกับดอมเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าถึงดอมจะเปลี่ยนไปแต่ความรักในการแข่งรถของพวกเขายังคงเหมือนเดิม ใช้เครื่องยนต์ Big Block 427 V8 ความจุถึง 7 ลิตร มีม้าอยู่ประมาณ 425 ตัว เป็นรถที่สวยงามและคลาสสิกมาก คันที่ 19 Ice Charger Charger ของดอมถูกดัดแปลงอีกครั้งเพื่อภารกิจบนทุ่งน้ำแข็งในรัสเซีย ตัวถังถูกเสริมความแข็งแกร่งรอบคันและกันกระสุนด้วย วางเครื่องยนต์ V8 ไว้ด้านหลัง เพื่อการกระจายน้ำหนักที่ดีขึ้นบนน้ำแข็ง พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ EMP ที่ท้ายรถ คันนี้ถือว่าโอเวอร์หนักเข้าไปใหญ่ครับ เป็นรถที่ดอมใช้สู้กับเรือดำน้ำนิวเคลียร์ รถคันสุดท้ายที่จะพูดถึงมาจากภาค F9 ในปี 2021 เป็นรถที่นิยามความเหนือจินตนาการของภาคหลังๆ ได้ดีที่สุด เมื่อรถสปอร์ตอเมริกันถูกดัดแปลงให้ติดเครื่องยนต์จรวดเพื่อออกไปนอกโลก Pontiac Fiero Rocket Car รถคันจริงจะใช้เครื่องยนต์ 2.5 ลิตร 4 สูบ หรือ 2.8 ลิตร V6 ในหนังได้ติดตั้งเครื่องยนต์จรวดที่ท้ายรถ ถือเป็นภารกิจสุดฮาของโรมันและเทช ที่ต้องขับรถคันนี้พุ่งไปชนดาวเทียมในอวกาศ ตีความได้ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ว่าแฟรนไชส์นี้พร้อมจะทำลายทุกขีดจำกัดทางฟิสิกส์หรือเหตุผลใดๆก็ได้ เพื่อความบันเทิงของผู้ชม ทั้งหมดก็คือ 20 สุดยอดรถยนต์ในความทรงจำจากจักรวาลภาพยนตร์ Fast and Furious ครับ ตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมา เราได้เห็นรถยนต์มากมายผ่านเข้ามาในแฟรนไชส์นี้ แต่ละคันต่างก็มีเรื่องราวและบทบาทที่น่าสนใจของตัวเอง พวกมันไม่ใช่แค่โครงเหล็กกับเครื่องยนต์ แต่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่ทำให้เรารักและผูกพันกับหนังเรื่องนี้ จาก muscle car อเมริกันพันธุ์ดุ JDM ในตำนาน ไฮเปอร์คาร์สุดหรู ไปจนถึงรถติดจรวด ทุกคันล้วนสร้างสีสัน และตอกย้ำว่าโลกของ Fast and Furious ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แล้วคุณล่ะครับ รถคันไหนใน The Fast Saga คือที่สุดในดวงใจ คอมเมนต์มาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคอนเทนต์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ